DCA เป็นวิธีที่ง่ายก็จริงแต่มันไม่ใช่คำตอบของการลงทุนและการเก็บออม เมื่อมาผิดทางแล้วไม่รู้ว่ามาผิดทาง คลิปนี้ผมจะมาหาหุ้น 5 ตัวยอดแย่ในการ DCA ใน Set50 ทั้งที่อยู่ใน Set50 ครับ ผลการ DCA 5 ปีที่ผ่านมากับยอดแย่แบบว่าสุดๆเลยครับ เพื่อนๆมีหุ้นตัวนั้นหรือได้ DCA หุ้นตัวนั้นบ้างหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆอยากทราบ อย่าพลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมบอย พนักงานประจำนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าและเจ้าของโรงแรม The Gate Winter เชียงราย สืบเนื่องมาจากคลิปคราวก่อนผมได้ใช้เครื่องมือ Backtesting มาค้นหาหุ้น 5 อันดับแรกใน Set50 ที่ให้ผลการ DCA เติบโตสูงสุดแล้วครับ แต่ว่าเฮ้ยมันยังมีหุ้นอีก 5 อันดับยอดแย่นะที่แบบเรา DCA ไป 5 ปีนะครับและให้ผลเติบโตแบบติดลบมหาศาลเลยซึ่งการ DCA ถ้าเรามาผิดทางอันเนี้ยทั้งเสียเงินทั้งเสียเวลาเลยนะครับ เพื่อนๆมีหุ้นตัวนั้นหรือได้ DCA หุ้นตัวนั้นไว้หรือเปล่า โดยเครื่องมือตัวเนี้ยผมก็ได้ทำการแนะนำเพื่อนๆในคลิปที่เคยทำมาแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างครับ แปะไว้ทุกที่เลยวิธีการเข้าไปใช้เนี่ยฟรีอีกด้วยครับ แล้วก็คลิก 2-3 ทีก็คือรู้เรื่องแล้วนะครับ ใช้ในการคัดเลือกหุ้นที่จะ DCA ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับเรามาพบกับอันดับ 5 ของหุ้นยอดแย่ในการ DCA กันบ้างครับใน Set50 กันเลยทีเดียว มาอันดับที่ 5 ครับ อันดับที่ 5 ของหุ้น DCA ยอดแย่ได้แก่ TOP หรือ TOP ครับ ไม่ใช่ Top Supermarket นะครับ คือ Top เนี่ยตัวนี้คือไทยออยล์ครับทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงกลั่นน้ำมันดิบนั่นเองครับ โดยผมได้ลอง DCA ผ่านเครื่องมือ Backtesting ตัวนี้เดือนละ 10,000 บาททุกเดือนทุกเดือนครับ เป็นระยะเวลา 5 ปี ผลของการลงทุน DCA 5 ปีในหุ้นไทยออยล์ Capital Gain อยู่ที่ติดลบ 80,500 บาท หรือลบ 19.07% และ Dividend ที่เขาให้มาตลอดระยะเวลา 5 ปีอยู่ที่ 28,330 บาท โดย Capital Gain บวกด้วย Dividend นะครับ เราก็ยังติดลบอยู่ 52,170 บาทสำหรับท็อปเงินลงทุน DCA เดือนละ 10,000 บาท โปรแกรมก็จะคำนวณมาได้ทั้งหมด 56 งวดนะครับ เงินต้นทุนของเราทั้งหมดที่ลงไปตลอด 5 ปีอยู่ที่ 422,050 บาท และราคาเฉลี่ยถัวต่อหุ้นของเราอยู่ที่ 61 บาท 17 สตางค์ ราคาณวันที่ 9 กันยายน 2564 ก็คือมูลค่าตลาดอยู่ที่เพียงแค่ 141,550 บาทเท่านั้น และราคาหุ้นก็อยู่ที่ 49 บาท 50 สตางค์ครับ นี่ก็คือ TOP ไทยออยล์ครับ ลงทุน DCA มา 5 ปีที่ผ่านมา ติดลบ 52,170 บาทนั่นเอง มาอันดับ 4 หุ้น DCA ยอดแย่ใน Set50 ได้แก่ BJC Berry Jucker ผู้ผลิตและผู้ขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค การ DCA ของเราตลอดระยะเวลา 5 ปี Capital Gain อยู่ที่ติดลบ 13,475 บาท หรือติดลบกว่า 24% นั่นเอง และ Dividend ปันผลที่ได้ก็คือ 18,656 บาท Capital Gain บวกด้วย Dividend ของเราตลอดระยะเวลา 5 ปีก็ยังติดลบอีกด้วยนะครับ ติดลบถึง 84,819 บาท เงินลงทุนทั้งหมดของเราที่ลงทุน DCA ไปก็คือ 430,850 บาท ราคาเฉลี่ยต่อหุ้นต้นทุนของเราที่เรา DCA ถืออยู่ก็อยู่ที่ 44 บาท 42 สตางค์ ราคา Market ณวันที่ 9 กันยายน 2564 มูลค่าตลาดอยู่ที่ 327,375 บาท และราคาหุ้นก็อยู่ที่ 33 บาท 75 สตางค์ ก็คือ DCA ทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาท เป็นระยะเวลา 5 ปี ทุกวันที่ 25 ของทุกเดือนนะครับ ก็จะติดลบอยู่ที่ 84,819 บาทนะครับสำหรับ BJC ครับ ซึ่งเมื่อคู่นี้เนาะอันดับ 5 ก็ว่าเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เยอะกว่านะครับ มาอันดับ 3 หุ้น DCA ยอดแย่ใน Set50 ได้แก่ KTB หรือธนาคารกรุงไทย ซึ่งได้ลองทดสอบDCA เดือนละ 10,000 บาท เป็นระยะเวลา 5 ปีเหมือนกัน เมื่อครู่นี้ก็เสียหายประมาณว่าหลักหมื่นนะครับ คราวนี้อันดับ 3 มาเสียหายเป็นระดับแสนเลยทีเดียว ก็คือ Capital Gain ที่เราลงทุนไปในหุ้น KTB ติดลบที่ 151,230 บาท หรือลบกว่า 26.93% Dividend ที่เขาให้มาในระยะเวลา 5 ปีรวมกันแล้วก็คือ 46,022 บาท 90 สตางค์ รวมแล้วCapital Gain บวก Dividend ครับ ก็ยังติดลบกว่า 105,207 บาท 10 สตางค์จำนวนเงินลงทุนทั้งหมดของเราอยู่ที่ 561,530 บาท ราคาเฉลี่ยต้นทุนที่เราถือจะถืออยู่ที่ 15 บาท 5 สตางค์ ส่วนมูลค่าในตลาดณวันที่ 9 กันยายน 2564 มูลค่าตลาดก็อยู่ที่ 410,300 บาท และราคาหุ้นก็อยู่ที่ 11 บาท นั่นทำให้หุ้นตัวนี้เราเริ่มจะแสนสาหัสแล้วนะครับ ในอันดับที่ 3 ครับ อันดับ 2 หุ้น DCA ยอดแย่ของเราได้แก่ True ผู้ดำเนินธุรกิจโทรคมนาคมระบบโทรศัพท์มือถือนั่นเอง เงินลงทุนของเราในการ DCA ครับผมก็จะลองใส่อยู่ที่เดือนละ 10,000 บาททุกเดือนทุกเดือนเป็นระยะเวลา 5 ปี ผลของ Capital Gain ราคาที่เติบโตของเราติดลบอยู่ที่ 158,341 บาท หรือราคาลบกว่า 27% เลยทีเดียว และยังมี dividend ที่ให้มารวมกันแล้วอยู่ที่ 19,023 บาท 70 สตางค์ Capital Gain กับ Dividend ในการที่เราลงทุนตลอด 5 ปีรวมกันแล้วยังติดลบ 139,317 บาท 30 สตางค์ และเงินลงทุนของเราทั้งหมดนะครับที่ลงไปในตัวนี้ก็คือ 586,061 บาท ราคาเฉลี่ยต้นทุนต่อหุ้นที่เราถือ DCA ในครั้งนี้ก็คือ 4 บาท 66 สตางค์ ราคาตลาดณวันที่ 9 กันยายน 2564 มูลค่าการตลาดอยู่ที่ 427,720 บาทเท่านั้นครับ และราคาหุ้นก็อยู่ที่ 3 บาท 40 สตางค์ เรียกได้ว่าติดลบระดับแสนเช่นเดียวกันกับอันดับ 3 นั่นเองครับ และหุ้น DCA ยอดแย่ใน Set50 อันดับ 1 ซึ่งหวังว่าเพื่อนๆก็คงไม่มีนะครับ และอันดับ 1 ยอดแย่ของเราก็คือ TTB หรือธนาคารทหารไทยธนชาต โค้ดเก่าก็คือ TMB นั่นเองครับ หลังจากที่รวมกับกลุ่มธนาคารของธนชาตแล้วก็จะเปลี่ยนโค้ดเป็น TTB ซึ่งผมได้ลองใส่ DCA เดือนละ 10,000 บาท เป็นระยะเวลา 5 ปีเช่นเดียวกัน ผลการ DCA ทุกวันที่ 25 ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ เป็นระยะเวลา 5 ปีของ TTB Capital Gain ของเราก็คือติดลบนะครับ ระดับ 200,000 เลยทีเดียวนะครับ ระดับ 203,088 บาท หรือติดลบมากกว่า 34% เลยทีเดียว ส่วนปันผล Dividend ก็จะได้มาที่ 38,099 บาท 50 สตางค์ Market Cap รวมด้วย Dividend แล้วยังติดลบกว่า 164,988 บาท 50 สตางค์เชียวนะครับ เงินลงทุนของเราอยู่ที่ 594,106 บาท และราคาเฉลี่ยต้นทุนของเราที่เรา DCA มาตลอดทางก็อยู่ที่ 1 บาท 60 สตางค์แค่นั้นครับ ราคา Market ณวันที่ 9 กันยายน 2564 ราคาตลาดอยู่ที่ 391,020 บาท และราคาหุ้นอยู่ที่ 1 บาท 5 สตางค์เท่านั้น สำหรับอันดับหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าติดลบแบบแสนสาหัส แล้วก็เสียเวลาในการลงทุนของเรามาอีก 5 ปีอีกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ 5 อันดับหุ้น DCA ยอดแย่ใน Set50 ที่ผมได้ทำทั้ง 2 คลิปเนาะทั้งหุ้น 5 อันดับยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ยอดแย่นะครับ 2 คลิปที่ผมได้ทำสำหรับหุ้น 5 อันดับยอดแย่ เพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่ามีหุ้นในกลุ่มธนาคารถึง 2 ตัวด้วยกันครับ อันเนี้ยก็น่าสนใจเหมือนกันว่าทำไมหุ้นในกลุ่มธนาคารถึงไม่ perform ขนาดนั้น ไว้ผมจะทำคลิปมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งครับสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคารครับยังไงเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ Boy Story Live ช่วยกดให้หน่อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังกันมาจนจบ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคนที่คุณรักก็สามารถที่จะส่งคลิปนี้ให้กับเขาได้ครับ พบกับความรู้ดีๆ เชิงสตาร์ทอัพสร้างชีวิตตัวเองจากสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยครับให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่ผมถนัด แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ